หนูเคยมีไลน์อยู่นะคะ
อ่า ใช่ใช่ได้ได้ น้องเนียนน้องน้องเนียนส่งภาพก็พร้อมสมกับสมเนาะแต่คุณสิทธิพลหน้ากัน
อ่ะ add add ไลน์คุณก่อนก็ได้ค่ะ
เออเดี๋ยว ได้ได้ได้ หลวงพ่อเฮงเก่งอยู่เลยอันเหลืองลายนี่ทางนี้ไม่หน่อยเฮ็ด
ได้แล้วครับ
ฮะ
มันขึ้นนะครับ
มันมันขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
เออ อืมบ่ละ อ่ามันอยู่บ่นี่หน่อย
ใช่ครับ
มันมีมันน่าจะมีในเครื่องค่ะอาจารย์
ใช่ใช่งั้นจะที่ของฉันมันจะมีอยู่
ค่ะ
สาธุวาสนาโอ้นี่วาสนาภาษาไทยภาษาอังกฤษนี่ภาษาอังกฤษ
ค่ะ เอ๊ะภาษาอังกฤษค่ะภาษาอังกฤษค่ะ ไม่ใหญ่
สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ
ไม่เปิดที่มาสนุกไม่เป็น
สาธุสาธุ วันนี้เป็นวัน ที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยมรัตนา ระดาพงศ์พร้อมด้วย พันตำรวจตรี สัญชัย สำอาง <laughs> ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ขุนแปงปกปักรักษา พันตำรวจตรี สัญชัยสำอางพร้อมด้วยคุณโยมรัตนา ระดาพงศ์ขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภ วันตรายโย สุขีทีกายุโก ภ วะ ภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจาย โน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ